บริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่ง จำกัด (มหาชน) หรือสินเชื่อศักดิ์สยาม ได้เดินทางมาครบรอบ 28 ปีแล้ว ซึ่งได้ฟันฝ่าอุปสรรค ผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมาย โดยมีผู้บริหารและพนักงานจากรุ่นสู่รุ่นที่ได้ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมกันมา จนบริษัทเติบโต และเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่มีจุดเริ่มต้น อันเกิดจากบุคคลที่ร่วมก่อสร้างองค์กรด้วยกันมาอย่างอดทนและยาวนาน โดยมีจริยธรรมองค์กรที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน ได้แก่ รับผิดชอบต่อหน้าที่ ซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น อุทิศตนเพื่อเป้าหมาย ดำรงวัฒนธรรมอันดีไว้ และเรียนรู้พัฒนาให้ได้ทุกวัน ในวาระครบรอบปีที่ 28 นี้ จึงขอมอบเข็มกลัดทอง ให้ผู้ที่มีรักและศรัทธาต่อองค์กรอย่างแท้จริง บริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่ง จำกัด (มหาชน)